สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูอำและครูออสนะคะ
ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์
เอ๊ะทำอะไรคะครูอำ
ใน ชื่อว่า ทิชชู่มัดย้อ
ทิชชู่ มัดย้อม
มนะคะ จากทิชชู่ขาวๆเราจะแปลงร่างให้ทิชชู่ของเรานะคะ มีสีสันค่ะเด็กๆค่ะ
ว้าว อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะครูอำ
เรามา ค่ะ อุปกรณ์ก็คือ 1 ค่ะ ทิชชู่แผ่นใหญ่นะคะเด็กๆค่ะฉีกออกมานะคะ
ค่ะ
ดึงออกมาแบบนี้ค่ะชุบ
ว้าว
แล้ววางไว้นะคะ
นะ
ต่อมาอะไรอีกคะครูออสแบ่งครูออสนะคะคนละ1 แผ่นนะคะ
ขอบคุณค่ะ สีนะคะเด็กๆค่ะ
ค่ะสีผสมอาหารนะคะเด็กๆค่ะเริ่มจากค่ะนี่คือสีแดงนะคะ
วันนี้เรามีสีอะไรบ้างนะคะครูอำคะ ค่ะ ต่อไป
ต่อมา
สีเขียวค่ะ
ค่ะสุดท้ายนะคะสีเหลืองค่ะเด็กๆแต่ว่าสีต่างๆนะคะเด็กๆอาจจะใช้สีอื่นก็ได้นะคะสีผสมอาหารสีอื่นๆเช่นสีม่วงนะคะสีฟ้าก็ได้ค่ะแล้วแต่เด็กๆเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วแต่สีที่เด็กๆชอบอะค่ะ
ใช่ค่ะต่อไปนะคะสุดท้ายก็คือหนังยางค่ะ
ค่ะ
สำหรับเด็กๆอาจจะเคยเห็นนะคะที่คุณแม่ใช้รัดนะคะ
ถุงพลาสติกถุงแกงค่ะครูอำค่ะ
ใช่ค่ะถุงกับข้าวต่างๆค่ะในครัวเลยค่ะ เอาละค่ะเรามาดูขั้นตอนในการทำทิชชู่มัดย้อมกันดีกว่านะคะ
มัดย้อมกันเลยนะคะ
ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าทำยังไงมาติดตามรับชมกันเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
เอาละค่ะเรามาดูขั้นตอนในการทำทิชชู่มัดย้อมกันดีกว่านะคะเด็กๆนะคะเริ่มจากนะคะนำกระดาษทิชชู่นะคะคนละ1แผ่นค่ะขึ้นมานะคะแล้วเราก็จะมาพับค่ะเด็กๆพับตามใจเด็กๆเลยนะคะ
ค่ะ สู้มัดย้อมกันนะคะ
เอาละค่ะมาดูของครูอำนะคะครูอำจะพับครึ่งก่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ พับเข้ามาแบบนี้นะคะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสและครูอำก็จะพับแบบนี้นะคะของครูอำมาดูของครูออสบ้างค่ะ
ค่ะ ของครูออสนะคะ พับครึ่งเหมือนกันค่ะ แล้วก็พับจากด้านขวามาด้านซ้ายค่ะ แล้วครูออสก็จะพับไปนะคะเด็กๆ แล้วก็จะม้วนม้วนไปเรื่อยๆค่ะ เด็กๆค่ะ
แล้วค่ะของครูอำก็ม้วนนะคะตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะซ้ายจะขวาได้หมดเลยค่ะแล้วแต่ว่าเวลาม้วนนะคะต้องเด็กๆต้องกดกระดาษให้แน่นๆนะคะเนี่ยค่ะออกแรงนิดนึงค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อมือนะคะกิจกรรมนี้ทำร่วมกันได้ในครอบครัวนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็
ค่ะ
ร่วมทำกับเด็กๆได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะครูอำม้วนเสร็จแล้วค่ะครูออสเสร็จหรือยังคะ
ต่อไป เสร็จแล้วค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็นำนะคะหนังยางค่ะเราจะมามัดกระดาษทิชชู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะมัดกี่ จุดมาดูกันเลยนะคะเอาละค่ะครูอำมัดก่อนเลยนะคะ
ค่ะ ครูออสขออนุญาตก่อนนะคะ
เด็กๆมัดตามจินตนาการเลยนะคะจะมัดแบ่งครึ่ง
แล้วแต่เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่เด็กๆชอบเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ต้องมัดให้แน่นนะคะครูออสค่ะ
ค่ะครูอาม
นะคะทิชชู่ของเรานะคะจะได้สีสันสวยงามนะคะ
ใช่ค่ะ
ครูอำจะมัดนะคะแบ่ง2แล้วก็แบ่งอีกนะคะมัดเลยค่ะตามใจเลยนะคะ
ครูออสก็จะมัดหัวท้ายค่ะ
เอาละค่ะ นะคะมัดเป็น1 2ยังไม่พอค่ะ เอาละค่ะ3จุดเลยนะคะ
อ่า
เอาละค่ะมัดให้แน่นนะคะ
ค่ะ
ใจเย็นๆนะคะไม่ต้องรีบนะคะเพราะกระดาษทิชชู่ของเรานะคะ
ค่ะ
บางนิดนึงนะคะอาจจะขาดได้จ้า มัดเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาแล้วนะคะครูอำยังไม่พอนะคะขอมัด อีกท่อนหนึ่งค่ะเอาละค่ะ เป็นยังไงคะเสร็จแล้วค่ะครูอำมัดหนังยางนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เลยค่ะหลายท่อนเลยนะคะตามจินตนาการเลยหลังจากนั้นนะคะเด็กๆเราก็จะนำทิชชู่ของเราไปมัดย้อมนะคะด้วยสี
ครูออสก็เหมือนกันค่ะครูอาม ค่ะ สีค่ะ
สีผสมอาหารนะคะที่เราผสมน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ
ผสมอาหารค่ะ ค่ะ
เราจะใช้นะคะโดยใช้หลอดนมนะคะที่เด็กๆสำหรับดื่มนมนะคะ
ค่ะ
นำมา สีนำสีนะคะมา
มา มา ผสมมาหยด
เอามา หยดที่กระดาษทิชชู่นะคะเอาละ
ค่ะ และ เทคนิคการหยดล่ะคะครูอาม
ใช่ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะครูอำจะมาหยดสีผสมอาหารให้เด็กๆดูนะคะดูเทคนิคในการ หยดสีนะคะเด็กๆนำหลอดนมจุ่มลงไปแล้วก็ใช้นิ้วของเรานะคะปิดนะคะเพื่อนะคะให้สีของเรานะคะอยู่ที่หลอดนะคะแล้วก็นำสีผสมอาหารนะคะหยดลงไปที่กระดาษทิชชู่ค่ะ หยดให้ทั่วเลยนะคะ ครูอำชอบสีเหลืองของครูออสชอบสีอะไรคะ
ชอบสีแดงค่ะครูอามเดี๋ยวครูออสขอสีแดงนะคะ
เอาละค่ะ เอาเลยค่ะเด็กๆค่ะกิจกรรมนี้สนุกมากเลยนะคะเราได้เรียนรู้เรื่องสีนะคะแล้วก็การนะคะตกแต่งทิชชู่ด้วยค่ะเอาละค่ะครูอำต่อด้วยสีเขียวนะคะเด็กๆชอบสีอะไรก็หยดลงไปเลยค่ะ นะคะที่เราใช้หนังยางมัดไว้ก็เพื่อนะคะจะไม่ทำให้สีผสมอาหารนะคะเขาไป กระจายติดกันจนเกินไปโดยใช้หนังยางนะคะ มัดไว้อย่างนี้นะคะเพื่อการแบ่งสีค่ะเด็กๆเอาละค่ะครูออสชอบสีอะไรคะ
ต่อไปขอสีเขียวค่ะครูอาม
ครูอำก็แบ่งปันให้ครูออสนะคะเด็กๆอย่าลืมแบ่งปันนะคะเราควรมีน้ำใจให้เพื่อนๆนะคะเด็กๆ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะนะคะครูอำหยดสีลงไปที่กระดาษทิชชู่นะคะสุดท้ายแล้วนะคะเนี่ยท่อนสุดท้ายแล้วนะเด็กๆนี่นะคะของครูอำสีเหลืองค่ะ เอาละค่ะมาดูของครูออสเป็นยังไงคะครูออส
ของครูออสสีเขียวค่ะ
เสร็จหรือยังเอ
ท่อ่นสุดท้ายเหมือนกั
ย เอาแล้วค่ะสวยงามเดี๋ยวเราครูออสแป๊บหนึ่งนะคะ
น ค่ะ
เอาละค่ะเห็นไหมคะครูออส
อีกนิดนึงค่ะ
ใจเย็นนะคะเรากิจกรรมนี้เราต้องใช้ความอดทนด้วยนะคะรู้จักการรอคอยนะคะเด็กๆต้องอดทนนะคะแล้วก็
ค่ะ
ทำต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
นิดหนึ่งนะคะว้าว
เอาละค่ะเสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเห็นไหมเห็นไหมนะคะ
ว้า
หลังจากที่เราลงสีแล้วเรียบร้อยนะคะ
ว ค่ะ
เราก็จะนำนะคะไปผึ่งแดดประมาณ1 ถึง 2 นาที
2 นาทีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวครูอามกับครูออสนะคะจะนำไปผึ่งแดดก่อนเดี๋ยวกลับมาดูนะคะว่าเราจะ ได้สีสันแบบไหนกันนะคะแล้วเราจะมาแกะกันค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ2 นาทีแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมาแกะกันนะคะแกะหนังยางออกจากกระดาษทิชชู่ค่ะนะคะเรามาแกะพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ ค่ะอ่า
นะคะแกะช้าๆนะคะเด็กๆใจเย็นนิดนึงนะคะ
แกะช้าๆนะคะ
ค่อยๆแกะเลยค่ะเอาละค่ะของความ10 เส้นออกมาแล้วนะคะ1ท่อนแล้วนะ
ต้องช้าๆนะคะ
ช้าๆนะคะใจเย็นๆนะคะไม่ต้องรีบค่ะ
ใจเย็นๆค่ะ
เอาละค่ะหลังจากที่เรานำหนังยางออกเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาแกะค่ะมาแกะกระดาษทิชชู่กันนะคะ
ค่ะ มาลูก ค่ะ ค่ะ วาง ค่ะ
เอาละค่ะ เริ่มแล้วนะคะของครูออสก็แกะของครูออสไปนะคะครูอ้ำก็แกะของครูอ้ำเรามาดูซิว่าสีสันมันจะเป็นยังไง
เริ่มแล้วนะคะ ค่ะ มันจะเป็นยังไงนะ
จะสวยงามแค่ไหนแทนแทนแท
แทนแทนแทน
นแปลงร่างแล้ววางก็ได้นะคะวางนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เอาละนะคะวางนิดนึงนะคะอู้สวยแค่ไหนนะ ว้าวเสร็จแล้วค่ะของครูอ้ำค่ะ
ของครูออสค่ะ
โอ้โห ของครูออสก็สวยของครูอ้ำก็สวยนะคะ
สวยมากเลยค่ะของครูอาร์ม
เอาละค่ะเด็กๆนะคะหลังจากที่เราแกะนะคะหนังยางออกจากกระดาษทิชชู่มัดย้อมแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะนำกระดาษทิชชู่มัดย้อมของเรานะคะไปผึ่งให้แห้งค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราไปผึ่งกันเลยนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ
ค่ะเป็นไงคะครูอาร์ม
เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะครูออสทิชชู่มัดย้อมของเรา
ว้าว ใช่
สวยงามมากเล
จริงๆเลยค่ะว้าวเห็นไหม
ยนะคะเห็นไหมว้าวสีสันสวยงามแบบนี้เป็นยังไงกันคะเด็กๆอยากทำกันหรือยังนะคะถ้าอยากทำนะลองเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะหาอุปกรณ์ในบ้านนะคะชวนคุณพ่อคุณแม่มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะคุณออส
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยว
คลิปต่อไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เด็กๆนะคะก่อนที่เราจะ พูดถึงคลิปอาทิตย์ต่อไปนะเด็กๆอย่าลืมนะคะทำแล้วส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อเป็น
ใช่เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูนะคะคุณครูอยากเห็นนะคะว่าของเด็กๆสวยแค่ไหน
ความใช่ค่ะ สวยแค่ไหนใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วในสัปดาห์ต่อไปนะคะเราจะทำกิจกรรมวิทยาศาสตร์อะไรอีก
ค่ะ
น่าติดตามนะเด็กๆ
นั่นน่ะสิคะ
ใช่ค่ะถ้าอยากรู้ไปติดตามในอาทิตย์ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ครูอามและ
ค่ะ ครูออสค่ะ
ค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ